สวัสดีค่ะครูเรย์น่าจะมาแบ่งปันวิธีการทำออนไลน์ให้สำเร็จเร็วทำยังไงค่ะ ข้อ 1 คุณจะต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน เอาให้แน่ว่าคุณการที่อยากจะมาทำออนไลน์เนี่ยเพื่ออะไร การที่คุณมาทำออนไลน์ต้องการที่อยากจะได้รายได้เดือนละเท่าไหร่ ให้คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าทำเพื่ออะไร ข้อ 2 คือการลงมือทำ การที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว จากนั้นเราก็ลงมือทำเนี่ยก็คือผลิตคอนเทนต์หรือว่าออกมาไลฟ์สดในการทำทุกๆวันทำอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญเราจะต้องมีวินัยในการทำด้วยค่ะ ข้อ 3 ทำให้คนเห็นคุณให้มากที่สุด โดยผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook Instagram หรือ YouTube นะคะ การที่คนเห็นคุณมากเท่าไหร่ก็จะส่งผลทำให้คุณมีฐานแฟนหรือว่าฐานลูกค้าเพิ่มมากขึ้น แล้วนั่นก็แปลว่าคุณก็จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ข้อ 4 ห้ามมีข้ออ้างนะคะ เพราะการมีข้ออ้างไม่ว่าจะเป็นอ้างว่าฉันไม่มีเวลา ฉันไม่กล้าออกกล้อง ฉันทำไลฟ์ไม่เป็น ฉันคิดคอนเทนต์ไม่ได้ การมีข้ออ้างก็แปลว่าคุณก็จะไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ในโลกออนไลน์ค่ะ หากวันนี้คุณยังไม่สำเร็จ ขอเพียงแค่คุณลงมือทำค่ะ ทำวันละนิดวันละหน่อย คุณก็จะเก่งขึ้น เก่งขึ้น และก็เก่งขึ้นทุกวัน หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามครูเรย์น่าไว้นะคะ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ครูเรย์น่าด้วยค่ะ ถ้าเกิดใครจะไปต่อกด1ค่ะ